สวัสดีครับ กับเช้าวันใหม่ที่ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตักบาตรองค์พระภิกษุสงฆ์เรียบร้อยแล้วครับ อนุโมทนาบุญนี้ร่วมกันครับ สาธุสาธุสาธุ วันนี้อยากจะพูดคำว่านำบุญมาฝากครับ คือเณรที่มากับหลวงพี่ที่ผ่านหน้าบ้านที่ผมใส่บาตรทุกวันเนี่ย มา เจ็ดแปด ปีแล้ว ณวันนี้ท่านครบอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ท่านก็เลยได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็เลยมาร่วมงานกับท่าน ก็ยินดีครับ ก็ภาคปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของหลวงพี่ท่าน ตื้นตันครับ สิ่งเหล่านี้ครับ ที่ลูกผู้ชายทุกคนควรจะไขว่คว้าและหาโอกาส เพราะการบวชเรามีสิทธิ์ที่จะบวชทดแทนคุณพ่อแม่ได้ ซึ่งเราจะโชคดีกว่าคุณสุภาพสตรีที่ไม่สามารถบวชเป็นองค์พระภิกษุสงฆ์ได้ ลูกผู้ชายถ้ามีโอกาสคุณต้องทำสิ่งนี้ครับ เพราะมันคือเอารางวัลที่หนึ่งของชีวิตมาขึ้น มีหลายๆคนครับที่ละทิ้งโอกาสตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่ในการบวช ฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับ บวชแทนคุณให้พ่อแม่ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง วันนี้ก็มาร่วมงานกับท่านแล้วขอนำบุญมาฝากกับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังสิ่งที่ปรารถนากันทั่วหน้า พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ